สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อมบิงโมเดล มีชุดต่อนกกระทามานำเสนอ ชุดต่อนกกระทานะคะ มีซิงค์นกกระทา 10 คันนะคะ นี่นะคะรายละเอียดของซิงค์จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ รายละเอียดของซิงค์นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหุ่นนกกระทานะคะ นี่ค่ะรายละเอียด รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเมมลำโพง ชุดนี้พร้อมต่อเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทพร้อมส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 50 บาท ถ้าใครสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ